ศาลอาญาพิพากษายกฟ้องคดีทุจริตส่งเสือโคร่งไปจีนของนายปลอดประสพสุรัสวดีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้ค่ะ ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาคดีดำยกฟ้องนายปลอดประสพสุรัสวดีและนายมานพ เหล่าประเสริฐในคดีส่งเสือโคร่งเบงกอล 100 ตัวไปประเทศจีนหลังต่อสู้คดีมานาน 12 ปีศาลตัดสินว่าไม่ได้เป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายตามที่สำนักงานอัยการสูงสุดยื่นฟ้องว่าส่งเสือไปเพื่อประโยชน์ทางการค้ารวมถึงไม่มีความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตนอกจากนี้การส่งเสือโคร่งของนายปลอดประสพได้ทำตามมาตรา 26 ของพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า 2535 ให้อำนาจอธิบดีกรมป่าไม้ส่งสัตว์ป่าเพื่อการวิจัยได้ขณะนั้นนายปลอดประสพเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ส่วนนายมานพเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานป่าไม้อย่างไรก็ตามศาลได้ให้เวลาสำนักงานอัยการสูงสุดยื่นอุทธรณ์คดีในเวลา 30 วันหรือ 1 เดือนด้านนายสมศักดิ์โตรักษาทนายความของนายปลอดประสพ
ความที่ลง
เตรียมเรียกร้องค่าชดเชยความเสียหายจากผู้ฟ้องที่ทำให้นายปลอดประสพตกเป็นจำเลยสังคมเสื่อมเสียเกียรติและชื่อเสียง
ที่ 9 สิงหา ก็เกี่ยวว่า ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของ มีผู้เชี่ยวชาญมายืนยัน